ในส่วนของตัวเมนูถัดมาครับคือตัวของ Real Time นะครับที่แจ้งไว้ว่าต้องเปิดขึ้นมาอัตโนมัติตั้งแต่ที่เรามีการติดตั้งเลยนั่นเอง แล้วก็ไม่ควรถูกปิดครับ ซึ่งในเรื่องของตัวสื่อที่เขาจะมีการสแกนครับเขาจะสแกนพวกของตัว local drive ต่างๆบนเครื่องของเราทั้งหมด แล้วก็เรื่องของตัวสื่อที่เป็นอุปกรณ์ USB เสียบเข้าถอดออก รวมถึงตัวของ Network Drive ครับที่เรามีการ map drive แชร์ drive แชร์ไฟล์ต่างๆร่วมกัน ก็จะมีการสแกนไปด้วย จะมีการสแกนนะครับ เมื่อตัวไฟล์ถูกเปิดขึ้นมา ไฟล์มีการสร้างไฟล์มีเรื่องของตัว execute และกระบวนการทำงานอยู่ รวมถึงตัวพวกอุปกรณ์ USB เนี่ยมีการเสียบเข้ามาที่ช่องพอร์ตช่องสล็อตต่างๆ ก็จะมีการสแกนการตรวจจับไว้ให้ ใน Real Time เนี่ยเราจะสังเกตอีกข้อหนึ่งว่ามันจะมีชื่อว่าตัว process exclusion พวก exclusion exception นะครับมันจะเป็นเรื่องของตัวการตั้งค่าละเว้นเรื่องของตัวการเข้าไปตรวจจับละเว้นเรื่องของตัวการสแกน ฝั่ง Real Time จะเป็นตัวของ process exclusion นะครับเป็น process ซึ่งวิธีการใช้งานนะครับโดยเรื่องของตัวการตั้งค่าเนี่ย มันจะคล้ายๆกันทั้งหมดเลยว่ามันจะมีเป็นปุ่มที่ชื่อว่าตัว edit ขึ้นมาพอเราคลิก เขาจะทำการเปิดเป็น pop up แบบนี้ขึ้นมา เพื่อให้เรา setting การตั้งค่าได้ ซึ่งทั้งหมดนะครับเรา setting จากฝั่งของตัวคอนโซลได้เลย วิธีการถัดมาครับให้เราคลิกที่ตัวของปุ่ม add ทางมุมซ้าย อย่างเช่นครับว่าชื่อมันชื่อว่า process exclusion แสดงว่า มันจะให้เราทำการ ละเว้นเนี่ยตั้งแต่ถึงตัวของ process ครับหมายความว่าให้เราทำการคลิก browse เนี่ย หาถึงตัวของ process ของตัวโปรแกรมเลยครับว่า process.exe มันอยู่ตรงไหนที่เราต้องการทำการละเว้นการสแกนไป ครับ ประมาณนี้เลย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำการ browse หาจนเจอแล้วใช่ไหมครับ เราคลิก select หมดแล้วเนี่ยพอเราคลิกโอเคต่างๆ มันก็จะเจอเป็นตัวของ list ต่างๆ ขึ้นมาบนแถบนี้ว่าเป็น path ตัวไหนไปถึง .process ตัวไหน ถ้าตั้งค่าเสร็จแล้วพอใจแล้วครับ เราคลิกที่ตัวโอเคได้เลย ทีนี้มันก็จะได้รับทราบนะครับว่าตัวของ process เนี้ยต่อไปเนี่ยฟีเจอร์ของตัวที่เป็น real time เนี่ยมันก็จะไม่เข้าไปยุ่งในเรื่องของตัวการสแกนเรียบร้อยแล้วนะครับผม เพราะว่าตรงส่วนเนี่ยครับถ้าเกิดว่ายกตัวอย่างว่าเอาแล้วเราจะใช้งานในกรณีไหนได้บ้าง บางทีมันจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นครับว่า เราเป็นซอฟต์แวร์ที่เราพัฒนาขึ้นมาใช้งานเองประมาณนี้ครับผมเป็นซอฟต์แวร์ที่เราเขียนขึ้นมาเอง บางทีตัวของโปรแกรมครับมันชอบไปจับพร้อมกับมันมีความสงสัยอยู่ มันอาจจะไปทำการสแกน ไปทำการบล็อกไปทำการ delete ออกแล้วเราก็อาจจะใช้งานโปรแกรมไม่ได้นะครับเขาจะใช้การเป็นเรื่องของตัวการตั้งค่า process exclusion ได้ หรือแม้แต่ว่าเรื่องของตัวโปรแกรมบัญชีนะครับในบางทีมันก็จะมีการบล็อกไม่ให้ใช้งานไว้ เราก็มาทางการตั้งค่าเรื่องของตัว exclusion ได้เลย นี่ครับ ในส่วนของตัวด้านล่างครับ มันจะมีชื่อว่าตัวของ Threat Sense กับตัวของ Threat Sense เพิ่มเติม ตรง Threat Sense ครับ มันจะเป็นชื่อเก่ามันจะชื่อว่า Threat Sense Parameter หมายความว่าเป็นเรื่องของตัว Parameter เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งที่เพิ่มเติมเรื่องของตัวการประสิทธิภาพในการตรวจจับการสแกนนะครับ ถึงระดับพวกตัวของการสตาร์ท การเริ่ม process ต่างๆ หรือว่าการวิเคราะห์ถึงตัวระดับที่เป็นพฤติกรรมต่างๆ เพิ่มเติมอีกทีเป็นระดับ DNA ครับ ซึ่งตัวของ Threat Sense นะครับ มันจะไปแฝงอยู่ในการป้องกันการตั้งค่าในหลากหลายฟีเจอร์นะครับ อย่างในส่วนของตัว Threat Sense ตัวนี้ผมอาจจะขอพูดแค่ในฝั่งของตัว real time นะครับ เพราะว่าการตั้งค่าต่างๆ หรือว่าการป้องกันมันจะคล้ายๆกันไม่หนีกันมาก Threat Sense ตัวนี้นะครับ มันก็จะโชว์ว่าเรื่องของตัว Object ในการสแกนเนี่ยของฝั่งที่เป็น real time นะครับ ก็จะมีการสแกนครับในระดับของตัวที่เป็น boot sector UEFI ส่วนถัดมามันจะเป็นเรื่องของตัว runtime packer ครับที่จะเข้ามา support เพิ่มเติมครับในการสแกนเรื่องของตัวที่เป็นลักษณะของตัวไฟล์ zip ไฟล์เข้ารหัสต่างๆ ปกติมันจะปิดไปให้ครับ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของตัวการป้องกันที่เป็น suspicious application ที่เป็นการเฝ้าระวังของฝั่งตัวที่เป็น AI Machine Learning อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการตั้งค่าเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ เราสามารถเปิดตรงนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับผม อีกใช้ไปอีกชั้นหนึ่งเลย แล้วก็ในฝั่งของตัว Scan Option นะครับพวก Option สำหรับการสแกนเนี่ยการค้นหา มันก็จะเน้นเป็นระดับของตัวพฤติกรรมนะครับ ที่เป็นตัวของ heuristic นั่นเองเห็นไหมครับ แล้วถัดมาเนี่ยมันจะมีเป็น option เสริมที่เป็นตัวของ Advanced Heuristic DNA Signature ครับวิเคราะห์ถึงตัวของลักษณะโค้ดภายในครับว่ามันมี DNA ลักษณะแบบไหนใกล้เคียงกับตัวของไวรัสต่างๆ หรือเปล่าครับหรือถ้าเกิดว่าอีกชื่อหนึ่งครับ เราจะเรียกว่าตัวของ In Product Sandbox ของตัว ESET นะครับผมแนะนำว่าให้เราเปิดขึ้นมาได้เลย ตอนแรกมันจะปิดไปครับ เราเปิดขึ้นมาใช้งานควบคู่กับฝั่งของตัว Machine Learning ได้เลยครับแนะนำเลย ส่วนถัดมาครับที่เป็นตัวของ cleaning level นะครับ มันจะมีการตั้งค่าได้ทั้งหมด 4 แบบ ตัวแรกมันจะเป็นตัวชื่อว่า always remedy detection ตรงส่วนนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดว่าในการสแกนในการตรวจจับเนี่ย มันมีไฟล์บางอย่างครับที่เป็นไฟล์ที่ไม่ติดสิทธิ์แอดมิน ไม่ใช่ไฟล์ที่เกี่ยวข้องกับพวก file system ไฟล์พวก Win 32 Win 64ต่างๆครับ แล้วพบเจอแล้วว่ามันมีภัยคุกคามต่างๆ ครับ มันเป็นอันตรายเนี่ย ถ้าเราตั้งเป็นตัวของโปรไฟล์นี้ไว้ครับ มันจะทำการ delete ให้ automatic อัตโนมัติเลยครับกำจัดออกไปจากเครื่องอัตโนมัติเลย ไม่ต้องถามไม่ต้องเก็บนายครับผมวันนี้เลย ส่วนถ้าเป็นตัวของ Remedy Detection if safe นะครับ มันจะมี 2 อันคือตัว keep กับตัว ask ตรงส่วนนี้หมายความว่าถ้าเกิดว่าเรื่องของตัวการสแกนการตรวจจับเนี่ยมันปลอดภัยเนี่ย จะให้เก็บไว้อัตโนมัติเลย หรือจะให้ ask ให้ถามกับทาง user ก่อน หรือสุดท้ายว่าจะเป็นว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ยจะ clean จะ delete จะเก็บไฟล์ต่างๆเนี่ยต้องถามทาง user ทุกครั้ง ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นส่วนตัวครับผมจะไม่ค่อยแนะนำให้ตั้งค่าพวกสามอันล่าง เพราะถ้าเกิดว่าเราตั้งค่าเป็นตัวสุดท้ายครับมันจะเกิดอะไรขึ้นมามันก็จะขึ้นมาตลอด ซึ่งถ้าเกิดว่า user เขาไม่แน่ใจครับแล้วเขาไม่ได้แจ้งมาเขาอาจจะไปกดเก็บไวรัสไว้ที่เครื่องก็ได้ ครับไม่โอเค หรือถ้าอย่างเป็นตัว2อันตรงกลางครับว่าให้ทำการถามก่อนหรือจะเก็บไว้อะไรครับ บางทีครับคือถ้าเกิดมันมี pop up ไปเยอะ user ก็จะมีการแจ้งโวยวายมาก็ได้ครับว่ามันมี pop up อะไรขึ้นเยอะจังเลยนะครับ เรื่องของตัวการตั้งค่าผมแนะนำว่าตั้งค่าเป็น always remedy เลยก็ได้ครับว่าเจอไวรัสเนี่ยก็ทำการ clean ลงไปอัตโนมัติเลย แล้วเดี๋ยวทางทีมค่อยมาเช็คอีกทีกันนะครับว่าตรวจพบตัวไหนฝั่งในฝั่งของตัวคอนโซลก็ได้ ผมตั้งค่าเป็นตัวนี้ได้เลย ส่วนถัดมาที่เป็นตัวของ exclusion นะครับ ส่วนของตัว exclusion ตรงนี้ในฝั่งของตัว Threat Sense ผมจะไม่แนะนำให้ตั้งค่าเลยนะครับผมแต่ว่าผมจะให้ข้อมูลไว้ว่ามันเป็นเรื่องของอะไร มันจะเป็นการตั้งค่าการละเว้นเรื่องของตัวที่เป็น file extension หรือที่เรียกว่านามสกุลไฟล์ อย่างเช่นว่าเรา edit ขึ้นมา step เดิมครับว่าเราก็คลิกที่ add ต่อ ต้องการละเว้นการสแกนพวกไฟล์ PDF เรามีความสามารถในการระบุแล้วติ๊กที่โอเคแบบนี้ได้เลยนะครับผมเป็นชื่อ PDF ครับเป็น HTML นะครับเป็น XML เป็นไฟล์ doc ต่างๆ ได้เลย นะครับผมแต่ว่าที่ไม่แนะนำเพราะว่า ถ้าเราละเว้นเรื่องของตัวลักษณะนามสกุลไฟล์ทั้งหมดแบบนี้ ซึ่งในบางไฟล์มันมีโอกาสที่ไวรัสมันอาจจะแฝงตัวฝังตัวซ่อนตัวอยู่ในไฟล์ดังกล่าวก็ได้ แล้วเราปล่อยให้มันผ่านไปไม่ทำการยุ่งกับการสแกนครับ มันจะเป็นผลกระทบต่อคอมพิวเตอร์เราได้นั่นเอง ไม่แนะนำเลยนะครับผมตรงนี้ ส่วนถัดมาที่เป็นตัวของ Other นะครับ ที่เป็นเห็นว่า Smart Optimize ตรง Smart Optimize ครับหมายความว่าพวกตัวไฟล์ทุกอย่างครับที่มันเคยทำการสแกนในครั้งแรกแล้วมันรู้จักทั้งหมดแล้วเนี่ย ในการสแกนครั้งถัดไป มันจะไม่กลับไปสแกนซ้ำ เพื่อเป็นการลดเรื่องของตัวระยะเวลาในการสแกน แต่ถ้าเกิดว่าไฟล์ดังกล่าวนั้นที่มันเคยรู้จักเนี่ยมันมีการดัดแปลงมีการ config มีการปรับเปลี่ยนต่างๆเพิ่มเติมเข้ามา ตัว ESET จะกลับไปทำการสแกนให้เองครับ ไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะมองข้ามผ่านไปเลยหรือเปล่านะครับ ผมไม่นะครับ ตัว limit นะครับ มันจะมีการตั้งค่าได้2ตัวครับว่า ถ้าเกิด file size เนี่ยมันมีขนาดเกินเท่าไหร่เนี่ย ให้มันไม่ต้องทำการสแกนเราก็สามารถ setting ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่ setting ก็ปล่อยผ่านเลย หรือแม้แต่ว่าถ้าเกิดว่าพวก archive ไฟล์ zip ไฟล์มันมีขนาดมีการเข้ารหัส zip ไฟล์เข้ามากี่ชั้นเนี่ย เราเว้นการสแกนก็ได้ ในส่วนของตัวพารามิเตอร์เพิ่มเติมนะครับ มันก็จะมีการ support ให้ครับในเรื่องของตัว newly create หรือว่ามีการดัดแปลง modify ไฟล์ต่าง ก็จะมีการ support ในเรื่องของตัว runtime packer ครับพวกให้มีการ zip ไฟล์หรือว่าเพิ่งทำการ zip ไฟล์เข้ารหัสไฟล์มาครั้งแรกก็จะมีการ support เพิ่มเติมในการป้องกันอีกทีนึง หรือแม้แต่การป้องกันในเรื่องของที่เรียกว่า self extracting ครับพวก archive ไฟล์ที่อาจจะมีความสามารถในการจะแตกตัวมาเอง โดยเขาจะใช้ฟังก์ชันฟีเจอร์ในการตรวจจับที่เป็นตัวของ in product sandbox ที่เป็น advanced heuristic วิเคราะห์ถึงระดับ DNA พฤติกรรมนั่นเอง ผมพวก ThreatSense จะมีประมาณนี้เลย ทีนี้ครับ ถัดมาผมจะย้อนกลับไปที่ตัวของ detection engine ว่ามันทำงานควบคู่กันยังไง พอคลิกเข้ามาที่ตัวของ detection engine ครับ อันดับแรกเราจะเจอกับตัวของ exclusion เห็นไหมครับว่ามันมีการตั้งค่าการละเว้นอีกทีหนึ่ง ซึ่งเรื่องของตัวการจะตั้งค่าละเว้นนะครับ ผมแนะนำไป 2 จุดเลยคือ ตั้งค่าที่ฝั่งของตัว real time กับตัวของ detection engine ถ้าเป็นใน ThreatSense ไม่แนะนำนะครับ อย่างที่แจ้งเลย โอเค เดี๋ยวในส่วนของตัว detection engine ที่เป็น exclusion นะครับ มาเจอเป็นตัวของ performance exclusion กับตัวของ detection exclusion เราลองคลิก edit ซิเพื่อทำการ setting รันตั้งค่าดู ครับประมาณนี้เลย ซึ่งมันจะเป็นการตั้งค่า exclude เรื่องของตัว path ครับว่าเป็น path ตัวไหนครับโฟลเดอร์ตัวไหนที่เราไม่ต้องการให้ทางตัว ESET เนี่ยเข้าไปยุ่งนะ เข้าไปทำการสแกน เข้าไปทำการ delete ไฟล์ต่างๆออก เราสามารถทำการ add แล้วก็ browse หาตัวของ path ได้เลยครับ เป็นไฟล์เป็นโฟลเดอร์เป็นยังไงนะครับเป็นอย่างนี้เลย browse หาตัวของ path ได้เลยครับว่า เป็นตัวไหนที่เราต้องการทำการละเว้นนะครับ ตั้งค่าได้เลย ตัวอย่างก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยครับว่า นะครับไปครับ drive C ตัวไหนไปตรงไหนนะครับ ที่เราต้องการตั้งค่าทำการละเว้นนั่นเอง แบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็ทำการคลิกที่โอเคต่อทีนี้แล้วก็จะได้รับทราบแล้วครับว่าตัวของ Engine ต่างๆ มันก็จะไม่เข้าไปทำการสแกนให้ ไม่เข้าไปยุ่งเรื่องของการ delete ให้นะครับ ส่วนของ detection engine ตรงนี้ที่เป็น detection exclusion ด้านล่างทีหนึ่ง โอเคขึ้นมา มันจะเป็นเรื่องของตัวการตั้งค่าการ exclusion เหมือนกัน นะครับ แต่ว่าเหมือนกับเราจะมี option เพิ่มครับว่าเราตั้งค่าการ exclude เนี่ยเป็น hash ไฟล์ก็ได้ เป็นพวกรหัสข้อมูลของไฟล์ หรือว่าเป็นชื่อ ที่ตัวของโปรแกรมเนี่ยมีการตรวจจับความผิดปกติการตรวจจับไวรัสเรียบร้อยแล้วก็ได้ ที่เป็น detection name ครับผม เราเลือกการ setting ตั้งค่าแบบไหนก็ได้ครับ เพราะว่ามันสามารถทำงานได้เหมือนกันทั้งหมดเลยครับ ขึ้นอยู่กับความถนัดของทางเรา แต่แค่ถ้าเกิดว่าเป็น detection ตรงนี้ มันจะไม่โชว์ในหน้า policy ครับ มันจะเห็นแค่เฉพาะในฝั่งของตัวหน้า client เท่านั้น ส่วนของตัว Advanced Option ครับ เราจะพบกับตัวของ AMSI หรือชื่อเต็มๆ มันชื่อว่า Anti Malware Scan Interface ความสามารถมันคือจะช่วยทำการตรวจจับป้องกันนะครับ เรื่องของตัวที่เป็นสคริปต์ พวกที่เป็น Windows Script PowerShell Script หรือว่ามันมีการรันสคริปต์ที่ผิดปกตินะครับ Network Traffic Scanner ตรงส่วนนี้มันก็จะมีการ ก็ไปทำการกรองเรื่องของตัวโปรโตคอลสแกนพวกของตัว traffic ที่เรามีการใช้งานออกอินเทอร์เน็ตรับส่งอีเมลเพิ่มเติมครับไม่ว่าจะเป็นพวกของตัว HTTP HTTPS นะครับ POP 3 IMAP ต่างๆ เพิ่มเติมให้ทีหนึ่งเรา ส่วนถัดมาที่เป็นตัวของ Cloud Based Protection ตรง Cloud Based Protection ครับมันก็จะเป็นเรื่องของตัว Like It Like Guard นั่นเองครับที่เป็นตัวของชื่อเสียงของไฟล์ที่เป็น Cloud Based Lab กับตัวของ LifeGuard Cloud Sandbox โดยถ้าเกิดว่าทางลูกค้าที่มีการใช้งาน bundle ที่มีตัว ESET LifeGuard เนี่ย มันก็จะมีเป็นปุ่มสำหรับการตั้งค่าเปิดปิดเพิ่มเติมขึ้นมาแบบนี้ให้เรานะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าทางลูกค้าบางท่านนะครับที่อาจจะใช้งานเป็น bundle ที่เป็น entry นะครับ bundle ที่อาจจะไม่มีตัว LifeGuard เนี่ยแนะนำว่าอาจจะให้ลองเช็ค policy ดูครับว่าตัวของ feedback อันที่2เนี่ยมันถูกเปิดขึ้นมาหรือยัง ถ้าเกิดว่ายังไม่ถูกเปิดผมแนะนำมาให้เปิดครับเพราะว่าเราจะได้รับเรื่องของตัว feedback ที่เป็นข้อมูลชื่อเสียงของไฟล์ครับจาก lab ของ ESET เนี่ยมาอีกทีหนึ่งเพื่อการป้องกันให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมประมาณนี้เลย และในทางของตัวผู้ใช้ที่ใช้งานตัวของ LifeGuard Cloud Sandbox นะครับ มันก็จะมีการตั้งค่าเพิ่มอีกชั้นหนึ่งที่เป็นชื่อว่า ESET LifeGuard เลยครับว่า คือเรื่องของตัวลักษณะการป้องกันของตัว LifeGuard เนี่ยถ้าเกิดเขาเจอตัวไฟล์ที่มันมีความผิดปกติ หรือว่าไฟล์ที่ มันยังไม่อยู่ในฐานข้อมูลไฟล์ที่ไม่รู้จัก ลักษณะเลยคือเราจะทำการบล็อกตัวของไฟล์นั้น เพื่อส่งไปวิเคราะห์บน Cloud Sandbox ก่อน แล้วค่อยส่งข้อมูลกลับมาว่าจะทำการ delete หรือจะทำการ allow ให้ใช้งาน นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ต้องตั้งค่าบล็อกได้ไหม เพราะว่าเรากังวลว่ามันจะไปกระทบกับตัวของไฟล์งานของเราที่มันเป็นไฟล์ใหม่ๆ ไฟล์ไม่รู้จักหรือว่าพวก .exe process ใหม่ของเราที่มันอาจจะยังไม่รู้จักดีประมาณนี้ครับ เรากลัวมันจะติดขัดปัญหาเรื่องของเวลาการทำงาน setting ได้นะครับผมเราสามารถไปที่ฝั่งของตัวคอนโซลเนี่ย เลือกเป็นตัวของ ESET LifeGuard แล้วก็ปรับจากบล็อกที่เป็น proactive เนี่ยปรับเป็น allow แบบนี้ก็ได้ ปรับ allow แบบนี้ได้เลยนะครับผม ตัวนี้ก็หมายความว่าตัวของไฟล์ที่มันมีไม่รู้จักเนี่ย ส่งไปตรวจสอบเหมือนเดิม แต่เราสามารถคลิกใช้งานไฟล์ได้ นะครับผมประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นบล็อกแบบมาตรฐานของเขา ต่อถัดมาที่เป็นตัวของ malware scan ครับมันก็จะเป็นเรื่องของตัวโปรไฟล์เกี่ยวกับการสแกนต่างๆนั่นเอง โดยโปรไฟล์ปกติมันจะเป็น smart ที่เป็นเรื่องของตัวการมองข้ามไฟล์ที่รู้จักอยู่แล้ว เพื่อลดระยะเวลาให้เรา นะครับ และในฝั่งของตัวการสแกนที่เป็น malware scan เนี่ยมันมีการทำงานควบคู่กับฝั่งของตัวที่เป็น machine learning แบบนี้ให้เราเลยนะครับผม พอ ThreatSense ก็จะ มีมาในหลากหลายฟีเจอร์การป้องกันนั่นเอง ส่วนของตัวที่เป็น idle state scan ถ้าเกิดว่าทางเราเนี่ยมีความต้องการว่า ให้ตัวโปรแกรมสแกนได้ไหม ถ้าเกิดเครื่องเข้าข่ายสถานะว่าเป็น turn off screen saver มีคอมพิวเตอร์ล็อก มีการ user คลิก log off ไป ให้มันทำการสแกนให้ด้วยได้ไหม ได้ครับ เราก็มาสามารถทำการเปิดที่ตัวของ idle state scan ตรงนี้ได้เลย เปิดขึ้นมาได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ชัวร์ว่ามันจะสแกนจริงหรือเปล่าแนะนำว่าให้คลิกที่ตัวเมนูที่ 3 ครับที่ชื่อว่าตัว logging เพื่อให้มันมีการบันทึก log นะครับว่ามันทำการสแกนให้จริง ๆ หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการใช้งานครับเราก็ปิดได้เลย มองข้ามได้เลยครับ ตรงนี้ไม่ต้องสนใจเลยประมาณนี้เลย ส่วนของตัว Startup Scan ครับ มันก็จะใช้เรื่องของตัว parameter ของ ThreatSense นะครับ ในการจะสแกน Object ต่างๆนั่นเองครับ เวลาที่เครื่องมีการเปิดขึ้นมาครับ สแกนระดับไหนยังไง มีการ clean delete ยังไงบ้างผมระดับแบบไหนนั่นเองนะครับอย่างแจ้งเลย ตรง Document Protection ครับ ก็จะเป็นพวกของตัวการป้องกันพวกสคริปต์ป้องกันพวก ActiveX ที่มีความผิดปกติเพิ่มเติมจากพวกไฟล์ที่เป็น Microsoft Word นะครับ ถ้าเกิดต้องการใช้งานก็ติ๊กเปิดขึ้นมาเพิ่มเติมก็ได้ และในฝั่งของตัว HIPS นะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวการเฝ้าระวังการตรวจจับพวกพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ของตัว System ของตัวแอปพลิเคชันนั่นเอง โดยตัว HIPS นะครับ มันจะมุ่งเน้นไปที่เกี่ยวกับตัวของระบบ เกี่ยวกับตัวของ OS Windows ต่างๆในการป้องกันต่างๆ นอกจากเน้นพวกนี้แหละครับ มันจะมีการป้องกันที่เป็นตัวของ Self Defense กับตัวของ Protect Service อีก ตัว Self Defense ครับหมายความว่าเป็นการป้องกันเรื่องของตัว path การติดตั้งของตัวเอง ป้องกันสิ่งผิดปกติสิ่งแปลกปลอมเนี่ยมาขุดคุ้ยมาแก้ไขบางอย่างในตัว path การติดตั้งนะครับ แล้วก็ป้องกันเรื่องของตัวที่เป็น ESET Service Application Service นั่นเองอย่างมันก็จะเหมือนกับตัว Setup ด้านนอกครับว่าจะมีการป้องกันของตัวที่เป็น Memory นะครับ ป้องกันพวกที่มีภัยคุกคามเนี่ยแฝงเข้าไปอยู่ข้างใน แล้วก็ป้องกันเรื่องของตัวช่องโหว่จากพวกแอปพลิเคชันต่างๆนั่นเอง และใน HIPS นะครับ มันจะมีเป็นเรื่องของตัวการตั้งค่าที่เป็นตัวของ Deep Behavioral Inspection ซึ่งตรงส่วนของตัวเนี้ครับ มันจะเป็นการเฝ้าระวังนะครับว่าไฟล์ที่มันเคยทำการสแกนแล้วเนี่ย มันระบุว่ามันปลอดภัยแล้วอะแต่ว่าเป็นการเฝ้าระวังเรื่องของตัวพฤติกรรมในอนาคตครับว่ามันอาจจะกลายเป็นตัวกระจายมาแวร์ในอนาคตก็ได้ตรงนี้จะเฝ้าระวังให้เราครับแล้วก็มีเรื่องของตัว Ransomware Shield นั่นเองนะครับตรงนี้เลยครับโอเคครับผมวันนี้เราก็training กันมาประมาณ1ชั่วโมงนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวพักเบรกกันสักประมาณ10นาทีแล้วเดี๋ยวเรากลับมาต่อกันนะครับผมพักเบรกกันสักครู่ครับ ส่วนของตัวอัปเดตนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของตัวโปรไฟล์การอัปเดต แต่เรื่องของตัวโปรไฟล์ครับมันจะเป็นแค่เรื่องของตัวการสลับ network เฉยๆนะครับผมอย่างเช่นว่าตอนนี้เราใช้เรื่องของตัวสายแลนอยู่มันก็ใช้เรื่องของตัวโปรไฟล์ที่มันเรียกว่าเป็นตัวของแลนไป นะครับผมแต่พอกับเราสลับไปเป็นตัวของ ที่เป็นตัว Wi-Fi ครับมันก็จะเป็นการสลับเรื่องของตัว network ครับให้อัตโนมัติเองมันทำให้เข้ากับตัวของโปรแกรมนะครับและจะได้ทำการอัปเดตต่างๆต่อไป แล้วก็ในเรื่องของตัวการแจ้งเตือนต่างๆครับที่เป็นสถานะด้านนอกว่าสีเหลืองสีแดงต่างๆเกี่ยวข้องกับหัวข้อเกี่ยวกับการอัปเดตครับ เราสามารถ setting เรื่องของตัวลักษณะการแจ้งเตือนได้ว่า จะมีหัวข้ออะไรบ้างครับของการอัปเดตที่เราอาจจะไม่ต้องการให้มันมาโชว์ก็ได้ว่ามัน error มัน fail บางอย่างบนหน้าของตัวโปรแกรมเราก็ setting ได้เลยนะครับแบบนี้เลย แบบอะไรจะให้โชว์ที่ตัวโปรแกรมหรือไม่โชว์บ้างทำได้เลย แล้วเขาก็จะมีเป็นตัวของ Clear Update Cache มาให้เรา ตรงนี้นะครับผม ซึ่งตัวของ Clear Update Cache นะครับมันจะไม่ได้เป็นการ เคลียร์พวกของลักษณะการอัปเดตแบบไปทั้งหมดนะครับผม Clear Update Cache ครับจะใช้ในกรณีว่า สมมติว่าตัวของโปรแกรมเนี่ยมันมีการอัปเดต Signature อยู่แล้วเรารู้สึกว่ามันนานมากๆนานจังเลยรู้สึกว่ามันโหลดมาเนี่ยเหมือนแค่จะรู้สึกเหมือนจะได้สัก 10% 15% แล้วมันก็ค้างไปอย่างนั้นเลยนานมากๆ ตรงนี้ครับมันกับเราสามารถมาใช้งานเรื่องของตัวการ Clear Update Cache ก็ได้เพื่อเคลียร์ในส่วนของที่มันติดขัดติดขัดตรงนั้นออกไปก่อนแค่ตัวเดียว แล้วค่อยมามันคลิกของการเช็คอัปเดตต่อไปทีหนึ่งนะครับผม ในปัจจุบันเนี่ยครับ ESET จะมีการตั้งค่าที่เป็นของตัว Product Update แบบ Auto Update มาให้เรา อันนี้เลย ตรงนี้ครับหมายความว่าถ้าเกิดว่าตัวของโปรแกรมเนี่ยมันมีการตรวจจับว่าตอนนี้มันมีเป็นเวอร์ชันใหม่นะ แบบตอนนี้เป็น 11 ใช่ไหมครับแล้วจะอยู่ตรงนี้ว่า 12 เนี่ยเวอร์ชัน12 มันมาแล้ว ถ้าเกิดเราเปิดไว้ใช่ไหมครับมันก็จะมีการแจ้งเตือนสีเหลืองเองเลยครับว่าตอนนี้เรามีเป็นเวอร์ชันใหม่นะถ้าเกิดว่าทาง client เนี่ยทำการคลิก restart สักรอบนึงเนี่ย เดี๋ยวตัวโปรแกรมจะทำการอัปเดตให้เองเลยเป็นเวอร์ชัน12 นะครับประมาณนี้เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดเรื่องของตัวการป้องกันฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับหรือว่าเรื่องของตัวฐานข้อมูลใหม่ๆตลอดเวลานั่นเอง แต่สมมติว่าถ้าเกิดว่าเรากลัวติดขัดครับว่าเรามีจำนวนเครื่องเยอะนะหรือว่าบางที user เราเนี่ยเขาจะแบบมีเรื่องเยอะนะว่าโปรแกรมมันแจ้งเตือนโปรแกรมมันแจ้งเตือนเยอะเนี่ยเราก็สามารถปิดตรงนี้ออกในฝั่งของตัว policy ก็ได้นะครับผมปิดออกก็ได้ นี้เลยนะครับผมเผื่อว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเช็คการอัปเดตเองก็ได้เพราะว่าเผื่อ user เขาแจ้งปัญหามา ถ้าเกิดว่าผู้ดีเลยเราต้องการให้มันทำการตั้งค่าอัปเดต auto นะเราก็ติ๊กได้เลยนะครับผมเป็นทางเลือกได้เลย ส่วนตรงนี้ครับที่ผมแจ้งเลยว่าการแจ้งเตือนของสีแดงที่ว่าถ้าเกิดตัวโปรแกรมมันขาดการอัปเดตตัวของฐานข้อมูลไวรัสเนี่ยเกิน 7 วัน มันจะฟ้อง alert เป็น critical สีแดงก็คือตรงนี้เลยนะครับ default เป็น 7 วัน แต่เกิดว่าเราต้องการตั้งค่าเพิ่มเติมครับก็ลดลงมาก็ได้ เอา เผื่อเรารู้สึกว่ามันนานเกินไปหรือเปล่าต้อง 7 วันนะ default มาเนี่ยเราก็ปรับค่าลดมาเองก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเพิ่มวันก็ได้ครับเผื่อว่ามันแจ้งเตือน เร็วไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เป็นไรเราใช้การตั้งค่าดั้งเดิมของเขาแหละก็ติ๊กกลับให้เลย ไม่ต้อง setting ก็ได้ครับ ตรงที่เป็น Update Detection Engine นะครับ ส่วนของตัวที่เป็นตัวโมดูล rollback ตรงนี้นะครับ ตัวของโมดูล rollback เนี่ย ตัวโปรแกรมมันจะมีการสร้างเรื่องของตัว snapshot ไว้ให้เราตลอดเวลาเลยครับ เวลาที่ตัวของโปรแกรมมันมีการอัปเดตตัว signature หรือว่าอัปเกรดเวอร์ชันต่างๆ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เขาทำเผื่อไว้ครับ กรณีที่เกิดว่า มันมีการอัปเดตตัว signature ไปแล้วเนี่ยเหมือนกับตัวโปรแกรมมันดูมีปัญหานะ มันใช้งานไม่ได้ หรือว่ามันไปกระทบเรื่องของตัวการใช้งานอื่นๆของเราเองด้วยครับ เราก็มีความสามารถการจะ rollback คืนกลับไปใช้งานค่า signature ก่อนหน้านั้นก็ได้ นะเขาทำเผื่อไว้เราเรื่องของตัวการ rollback นะครับ แต่ว่า เท่าที่สังเกตมานะครับ ก็จะไม่มีปัญหานะครับผมในการที่มีการอัปเดตใช้งานต่างๆครับเขาแค่ทำเผื่อป้องกันไว้ให้เรา ประมาณนี้เลย ส่วนเรื่องของตัวโปรไฟล์ที่เราจะสนใจจริงครับ จะมีเป็นตัวอัปเดตกับตัวของ update mirror นะครับผม ตรงอัปเดตเนี่ยอันแรกมันจะเป็นตัวของ update type ซึ่งเป็นตัวของ regular ตรงนี้ครับเราแนะนำว่าตั้งค่าเป็นตัว regular อัปเดตตามปกติได้เลย เราไม่ต้อง setting อื่นๆนะครับ เพื่อจะได้รับค่าเรื่องของตัวการรับ signature ครับตามปกติ ไม่ช้าไม่เร็วเกินไปนะครับตามปกติเลย ส่วนของตัวอันสองอันด้านล่างครับ pre-release เนี่ยมันเป็นกรณีถ้าเกิดว่าเราติดขัดปัญหาบางอย่าง ต้องการให้ทางต่างประเทศเนี่ยช่วยปล่อยเรื่องของตัว patch เรื่องของตัว signature มาแก้ไขให้หน่อย เราถึงจะมีเงื่อนไขว่าให้ตั้งค่าเป็นตัว pre-release นะครับ แต่ delay เนี่ยมันจะเป็นการอัปเดตช้ากว่าคนอื่นเขาประมาณ 1-2 signature